ในช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ New Say Hello 5 นะครับของชั้นป .5
ค่อยฟังย้อนหลังว่าชัดเจนหรือเปล่าครับ ขึ้นหน่วยที่2แล้วนะครับโมดูลครับหน่วยชี้วัดที่2เรื่อง Planet Earth Planet นอกจากจะแปลว่าดาวเคราะห์แล้วนะครับก็แปลว่า โลกครับ Earth ก็แปลว่าโลก ดังนั้นก็คือโลกเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ Planet Earth Earth is dearer than gold นะครับ dear นะครับปกติแปลว่าที่รักนะครับแต่ในที่นี้ dear แปลว่าราคาแพง Earth is dearer than gold ก็แปลว่าโลกนั้นนะครับนะมีค่ามีราคาแพงกว่าทองคำ Lead in นะครับนำเข้าสู่บทเรียน Look at the picture 1 to 5 นะครับให้ดูภาพ 1 ถึงภาพ 5 and say as many words as you can related to each other each one ให้นักเรียนนะครับพูดคำศัพท์ให้มากเท่าที่จะมากได้ที่เกี่ยวเนื่องในแต่ละภาพ How is the title related to the picture? และก็เนื้อเรื่องนั้นนะครับมีความเกี่ยวเนื่องกับภาพอย่างไร ภาพที่หนึ่งนะครับเป็นภาพจราจรติดขัดนะครับ heavy traffic ภาพที่สองนะครับมี smog นะครับมีควันนะครับมี air pollution นะครับมีมลภาวะเป็นพิษทางอากาศ ภาพที่สามนะครับเป็นภาพขาดแคลนน้ำนะครับนะ ก็ หาน้ำได้ยากนะครับนะเป็น water shortage และส่วนภาพที่สี่นะครับผมเป็นภาพตัดต้นไม้ทำลายป่านะครับ deforest แล้วก็ภาพที่ห้านะครับเป็นภาพ มลภาวะเป็นพิษทางอากาศนะครับส่วนภาพที่สองนี่อาจจะเป็นภาพโรงงานนะครับนะภาพในเมืองนะครับ ที่มีตึกรามบ้านช่องเยอะๆนะครับผมหรือว่านี่นะครับนะ crowded city นะครับเมืองที่มีผู้คนเยอะแยะนะครับ หรือมี over population นะครับมีประชากร หนาแน่นเกินไปครับ โอเคครับผมมาเข้าในแต่ละรายการกันนะครับภาพที่หนึ่งนั้นก็คือ heavy traffic นะครับมีการจราจรติดขัดมี busy road นะครับถนนเต็มไปด้วยรถรามากมายทั้งรถราทั้งผู้คนนะครับ traffic pollution นะครับมลภาวะเป็นพิษเกี่ยวกับการจราจร ภาพที่สองนะครับ ก็เป็น Crowded City นะครับ เป็นภาพในเมืองนะครับ ที่มีผู้คนอยู่กันเยอะแยะนะครับ Smog นะครับควัน Overpopulation นะครับ มีประชากรอยู่กันหนาแน่นเกินไปนะครับ Air pollution นะครับ มีมลภาวะเป็นพิษทางอากาศ ภาพที่สามนะครับ water shortage นะครับนี่นะครับ ภาพนี้นะครับนะก็คือเป็นภาวะขาดแคลนนะครับนะ shortage แปลว่าขาดแคลน ขาดแคลนน้ำนะครับ poverty นะครับภาวะความยากจน third world นะครับ เป็นโลกที่สามหรือประเทศที่สาม developing country เป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ภาพที่สี่นะครับมี trees นะครับ เกี่ยวกับต้นไม้ deforestation นะครับ การตัดไม้ทำลายป่า rainforest นะครับ เป็นป่าชื้น ป่าฝนชื้น logger นะครับ ก็คือผู้ที่ตัดไม้ทำลายป่านั่นเอง Factory นะครับภาพที่ 5 ก็คือเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับในควันออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ Air pollution นะครับมลภาวะเป็นพิษทางอากาศ Industrial waste นะครับ ของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม Smoke นะครับควันแปลเหมือนกันกับคำว่า smog นะครับนะ Filter นะครับนะก็เครื่องกรองต่างๆนะครับกรองควันนะครับ Greenhouse gas นะครับก็คือก๊าซเรือนกระจกครับ เช็คดูระบบภาพเสียงนิดหนึ่งนะครับ ว่าได้ยินดังฟังชัดเจนหรือเปล่าจะได้ไปต่อ ถ้าได้ยินไม่ชัดก็จะได้เริ่มใหม่นะครับ ระบบเสียงการบันทึกคลิปตอนนี้ของผมมีปัญหามากนะครับ เสียงผมรออยู่เนี่ย พอบันทึกแล้วกลายเป็นคนจมูกอี้ไปเลย ข้อ B นะครับ Which of the problem in the picture exists in your country? ว่าจะเสียงซ่าซ่าครับ Which of the problem นะครับ ปัญหาไหนนะครับ ในภาพที่มีอยู่ในประเทศของคุณนะครับ ก็เกือบทุกปัญหานะครับ ยกเว้นปัญหา water shortage นะครับ ภาวะขาดแคลนน้ำก็ยังมีนะครับนะบางภาคในประเทศไทย นะครับ ก็สามารถที่จะตอบได้ว่า all problem นะครับนะ all problem exist in my country นะครับ ก็ทุกปัญหานะครับก็ยังมีอยู่ในประเทศไทย ระบบเสียงไม่ค่อยดีจริงๆด้วย Use the prompt to make up sentence as in example แล้วก็ให้ใช้แม่บทนะครับ แม่บทข้างล่างนี้นะครับ คือคำว่า car คำว่า factory นะครับ ไปแต่งเป็นประโยคนะครับ make up แปลว่าแต่งประโยคนะครับไม่ได้แปลว่าแต่งหน้า As in example นะครับ ตามตัวอย่าง You can use your own idea สามารถที่จะใช้ความคิดของนักเรียนเองได้เลยนะครับ ตัวอย่างก็คือเขาเขียนมาให้สองประโยคนะครับ จากหนังสือ หนังสือเขียนมาว่า there are more and more cars on the roads นะครับ มีรถมากมายนะครับ มากต่อมากนะครับนะบนถนน เสียงไม่ก็ได้ยินเลยนะครับ There are more and more people living in the cities นะครับ มีผู้คนคนแล้วคนเล่านะครับนะ อยู่กันในเมืองแปลว่าประมาณนั้น Heavy traffic นะครับ ก็คือจราจรติดขัดนะครับ Air pollution นะครับ มีภาวะมลภาวะเป็นพิษทางอากาศสำหรับภาพที่หนึ่งนะ ภาพที่สองก็ overpopulated city เป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นนะครับ smog ควันรถนะครับ water shortage นะครับ ภาวะการขาดแคลนน้ำ poverty ภาวะความยากจน deforestation นะครับ การตัดไม้ทำลายป่า air pollution นะครับ มีมลภาวะเป็นพิษทางอากาศ industrial waste นะครับ ของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม ว่าจะเปลี่ยนระบบเสียงหน่อย รู้สึกมันจะดังได้ยินขึ้นมาทันทีนะครับ โอเคครับ ถ้าได้ยินแล้วก็ไปต่อ นำมา make up นะครับ มาแต่งประโยคได้ดังนี้นะครับ There is more and more smoke in our cities นะครับ ต้องใช้ there is นะครับ เพราะว่า smoke ควันรถนะครับนะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ต้องใช้ there is มีควันนะครับมากต่อมากนะครับนะในประเทศของเราในเมืองของเรา There is less and less water available นะครับ แปลว่ามีน้ำนะครับน้อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ จนน้อยเหลือเกินนะครับ ที่จะหาน้ำได้ก็คือขาดแคลนน้ำเองนั่นเองนะครับ ประโยคนี้ น้ำก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ ต้องใช้ there is ส่วนนามนับได้นะครับ ต้องใช้ there are และก็เป็นพหูพจน์ ก็คือ there are more and more people living in poverty นะครับ มีผู้คนจำนวนมากต่อมากนะครับนะที่อาศัยอยู่ในประเทศที่ยากจนครับ There are more and more tree being cut down trees ตัวดีครับ being cut down are being และตามด้วยกริยาช่อง 3 นะครับ verb to be ตามด้วย being ตามด้วยกริยาช่อง 3 เป็น present continuous นะครับ ในรูปของ passive voice นะครับ แปลว่ามีต้นไม้จำนวนมากมายนะครับกำลังถูกโค่นแปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ present continuous ก็สามารถแต่งเป็น passive voice ได้เหมือนกันนะครับ คือประโยคนี้นั่นเองนะครับนะนักเรียนที่ต้องการเรียนรู้เรื่อง tense นะครับ ที่เป็น passive voice tense นี้นะครับเป็น present simple present continuous ที่เป็น passive voice นั่นเองนะครับ Cut ถึงแม้จะเหมือนกันทั้ง 3 ช่องนะครับ cut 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 แต่ cut ตัวนี้เป็นช่อง 3 นะครับ เพราะตามโครงสร้างของ passive voice คือ verb to be นะครับ นะแล้วก็ บวก being ในที่นี้ก็เป็น present continuous แล้วก็ตามด้วยกริยาช่อง 3 ข้อที่ 5 ครับ There are more and more greenhouse gases that are being produced by factories นะ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมเป็น present continuous ในรูปของ passive voice เหมือนกันนะครับ ก็คือมีก๊าซเรือนกระจกมากต่อมากนะครับนะที่ถูกพ่นออกมาหรือที่ถูกปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ข้อที่ 6 There is more and more industrial waste being produced by factory เหมือนกันนะครับนะเป็น present continuous ในรูปของ passive voice ก็แปลว่ามีของเสียนะครับจากโรงงานอุตสาหกรรมมากต่อมากนะครับเพราะว่า more and more เนี่ย ถูกปล่อยออกมานะครับ being produced นะครับ ถูกสร้างออกมาหรือว่าผลิตออกมานะครับ จากโรงงานอุตสาหกรรม คุณครูก็เลยแปลว่าถูกปล่อยออกมานะครับ จะได้เข้าใจง่าย ไปข้อ 2 เลยครับก็บอกว่า look at the list of where we get our energy from today แปลว่าให้ดู list ข้างล่างนี้นะครับนะ list ข้างล่างนี้ ว่าเราสามารถที่จะ หานะครับแหล่งของพลังงานเหล่านี้ในทุกวันนี้ได้จากที่ไหนนะครับ Which of these are mostly used in your country นะครับ และสิ่งเหล่านี้นะครับ ส่วนมากแล้วจะถูกใช้ในประเทศของคุณหรือไม่นะครับอันไหนนะครับนะ อันไหนที่ถูกใช้ในประเทศของคุณมากที่สุด ครับถามว่าอย่างนั้น Which of these are renewable and which are non-renewable นะครับ renewable แปลว่าสามารถนำมาหมุนเวียนใช้ซ้ำได้นะครับ หรือนำมาหมุนเวียนไม่ใช่ใช้ซ้ำตัวติครับ นำมาเป็นพลังงานหมุนเวียนนะครับ คือไม่หมดนะครับนะ และก็สิ่งไหนที่นำมาเป็นพลังงานหมุนเวียนไม่ได้นะครับ คือใช้แล้วหมดไป เรียกว่า non renewable นะครับ non เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ re แปลว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ new แปลว่าใหม่ นะครับ able แปลว่าสามารถนำมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง หรือสามารถ นำมาหมุนเวียนใช้ไปเรื่อยๆ ไม่หมดนะครับ แต่ non นี่แปลว่าไม่สามารถนำมาหมุนเวียนได้นะครับ ไม้นะครับนำมาหมุนเวียนได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเป็น non renewable นะครับ coal เดถ่านนะครับ ก็ไม่สามารถนำมาหมุนเวียนได้นะครับ ใช้แล้วหมดไปเลยเป็น non renewable water นะครับ น้ำนะครับผมใช้แล้วนำมาใช้ซ้ำได้นะครับ เป็น renewable นะครับ แก๊สนะครับผมใช้แล้วหมดไปเลยนะครับ oil น้ำมันใช้แล้วหมดไปเลยนะครับ wind ลมนะครับ ใช้แล้วก็นำมาใช้ซ้ำได้นำมาหมุนเวียนใช้อยู่เรื่อยๆ ได้เป็น renewable นะครับ sun นะครับ แสงแดดนะครับ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงดวงอาทิตย์นะครับนะดวงอาทิตย์ไม่ออกมาสามารถออกมาใช้อะไรได้นะครับ แสงแดดนะครับนะนำมาใช้ซ้ำนำมาหมุนเวียนได้นะครับ อย่าพูดว่าใช้ซ้ำนะครับแปลว่าหมุนเวียนนะครับ renewable ดังนั้นนักเรียนก็คุยกับคุณครูคุยกับนักเรียนนะครับ คุณครูก็เลยบอกว่า how can we use each resources to produce energy? คุณครูตั้งคำถามขึ้นมาว่าแหล่งนะครับ แหล่งทรัพยากรนะครับ resources แหล่งทรัพยากรไหนนะครับ ที่เราสามารถนำมาผลิตเป็นพลังงานได้นะครับ produce energy นักเรียนก็เลยตอบขึ้นมาว่า we can burn wood นะครับ เราสามารถที่จะเผาไม้ฟืนนะครับนำมาเป็นพลังงานได้เผาถ่านนะครับ หรือใช้แก๊สนะครับ ใช้น้ำมันนะครับ ในการผลิตให้เกิดความร้อนขึ้นมา We can boil water to produce steam. เราสามารถใช้น้ำเดือดนะครับนะน้ำต้ม เพื่อเอาไอ้น้ำนั้นเป็นพลังงานเป็นส่วนดันให้เกิดไอน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปสร้างผลิตเป็นพลังงาน We can collect the heat from the sun and use in wind to turn a rotor ตัวทีครับ เราสามารถนะครับสะสมนะครับพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับ เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะใช้ในการไปใช้เกี่ยวกับ use the wind to turn นะครับ ก็คือเป็นพลังงานแล้วก็ไปหมุนนะครับนะไปหมุนเครื่องจักรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ใบพัดนะครับนะโรเตอร์นี่คือเป็นใบพัดชนิดหนึ่งของกังหันนะครับ ของกังหันลมหมุนได้นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ โอเคครับผม In my country we use wood. ในประเทศของฉัน ฉันก็ใช้นะครับฟืนใช้ถ่านใช้แก๊สใช้น้ำมันนะครับ to get our energy เพื่อก่อให้เกิดพลังงานนะครับ ส่วนกังหันลมนั้นก็มีนะครับ แต่ว่ายังไม่มากเท่าไหร่ ส่วนพลังงานที่สามารถตอบได้ว่าเป็น renewable energy source นะครับ เป็นแหล่งทรัพยากรนะครับ ที่ก่อให้เกิดพลังงานและสามารถหมุนเวียนได้ ตามที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือมีน้ำมีลมมีแสงอาทิตย์นะครับ ที่สามารถหมุนเวียนใช้ได้ตลอดโดยที่ไม่มีการหมด ส่วน non renewable นะครับ energy source ก็จะตรงกันข้ามนะครับ ใช้แล้วหมดไปเลยนะครับ ก็คือเชื้อเพลิงนะครับหนาไม้ถ่านหินนะครับถ่านนะครับหนาแก๊สนะครับ แล้วก็น้ำมัน ต่อไปข้อ B ครับเขาบอกว่า listen and write S for solar energy นะครับ ถ้าเกิดว่าประโยคไหนเป็นโซล่านะครับ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ให้ใส่ตัว S ลงไป ถ้าเกิดพลังงานไหนเป็นพลังงานลมนะครับ ให้ใช้กับว่าให้เติมตัว W ลงไป ก็คือ wind นะครับนะ wind power นะครับ เป็นพลังงานลม และข้อไหนเป็นพลังงานน้ำนะครับนะให้ใช้ว่า hydro power นะครับนะไม่ใช่ water นะครับนะ hydro power แปลว่าพลังงานน้ำนะครับ ให้ใส่ตัว H ลงไป Next is use นะครับ ก็คือในแต่ละข้อที่ใช้นะครับ Then แล้วให้ make up sentences as in the example แล้วก็ให้แต่งประโยคตามตัวอย่างข้างล่างนี้นะครับ ดังนั้นนะครับข้อแรกนะครับ run small gadget นะครับ run small gadget นะครับ หมายถึงว่า run ในที่นี่นะครับนะไม่ได้แปลว่าวิ่งนะครับผม run ในที่นี่แปลว่าปฏิบัติการดำเนินการนะครับนะขับเคลื่อนเอาขับเคลื่อนดีกว่านะครับ จะได้ เข้าใจได้ง่ายนะครับนะขับเคลื่อนเพราะ run มันแปลว่าวิ่งในที่นี้เราก็ใช้คำว่าขับเคลื่อนดีกว่า ใกล้เคียงที่สุด ขับเคลื่อนอุปกรณ์ gadget เนี่ยแปลว่าอุปกรณ์แปลว่าเครื่องมือเครื่องใช้นะครับนะสิ่งประดิษฐ์นะครับ ที่ มีขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เล็กๆนะครับ ก็ใช้พลังงานตัว S ก็คือพลังงานโซลาร์เซลล์ ข้อที่2นะครับก็คือ create electricity for whole city นะครับ ผลิต นะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ ให้ใช้กันทั่วทั้งเมืองนะครับนะ ผลิตกระแสไฟฟ้าให้ใช้กันทั่วทั้งเมืองนะครับนะ ต้องเป็นพลังงานจาก น้ำนะครับผมเพราะพลังงานจากน้ำนี่ ผลิตโรงงานกระแสไฟฟ้ามากนะครับนะในประเทศไทยโดยเฉพาะจากเขื่อนต่างๆ ตรงนี้ก็ใส่ตัว H นะครับตัว H นี่นะครับก็คือ Hydro Power นั่นเอง ส่วนข้อที่ 3 นะครับ power grain mills and sawmills นะครับ power นะครับก็คือพลังงานนะครับ grain แปลว่าธัญพืชแปลว่าพืชพันธุ์โทษทีไม่ใช่ธัญพืชพืชพันธุ์ mill นะครับแปลว่าโรง grain mill นะครับแปลด้วยกันนะครับ แปลว่าโรงสีข้าวนะครับ โรงสีข้าวนะครับ แล้วก็ sawmill นะครับ ก็แปลว่าโรงเลื่อยนะครับ โรงเลื่อยไม้ ดังนั้นโรงสีข้าวและโรงเลื่อยไม้นะครับ ใช้พลังงาน จาก พลังงานน้ำเหมือนกันนะครับนะตอบตัว H นะครับใส่ตัว H ลงไป นะครับ คือ hydro power นะครับ ส่วน heat water นะครับ heat water ก็คือพลังงานที่จะทำให้น้ำกลายเป็นน้ำร้อนได้นะครับผมให้ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ตอบตัว S นะครับ ต่อไป run homes and community นะครับคำว่า run เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็คือขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนพลังงานต่างๆในบ้านนะครับ แล้วก็ในชุมชนนะครับนะซึ่งเยอะนะครับนะ อันนี้ใช้พลังงานลมนะครับนะ wind power นะครับ wind ก็ใส่ตัว W นะครับ ข้อนี้นะครับนะ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ heat and cool factory นะครับ ก็คือทำความร้อนหรือว่าความเย็นนะครับ ในโรงงานต่างๆ ให้ใช้พลังงาน cellular นะครับตัว S นะครับ solar นะครับ solar energy ต่อไป power battery นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับนะถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆ ก็ใช้พลังงาน solar energy นะครับตัว S นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับนะ ในการไปช่วยปั๊มน้ำนะครับผมก่อให้เกิดพลังงานในการไปปั่นน้ำไปปั๊มดูดน้ำขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ให้ใช้พลังงานลมนะครับ wind power ก็ใส่ตัว W เสร็จแล้วนำมาแต่งประโยคได้ดังนี้นะครับในหนังสือก็แต่งมาให้ว่า we can use solar energy to run small gadgets เราสามารถใช้พลังงานโซลาร์เซลล์จากแสงอาทิตย์นะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับนะวัสดุอุปกรณ์เครื่องสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่มีขนาดเล็ก We can use hydropower to create electricity for whole city, to power grain and sawmills, to pump water. เราใช้พลังงานน้ำนะครับในการผลิตกระแสไฟฟ้า หรือว่าสร้างกระแสไฟฟ้าในที่นี้ใช้ว่าผลิตก็แล้วกันนะครับสำหรับเมืองทั่วเมืองทั้งหมดนะครับ หรือสำหรับโรงสีข้าวสำหรับโรงเลื่อยไม้ หรือสำหรับปั๊มน้ำนะครับ ให้ใช้พลังงาน hydro power นะครับ พลังงานน้ำ We can use solar power นะครับ เราสามารถใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ to heat water เพื่อทำน้ำร้อนนะครับ to heat and cool factory เพื่อผลิตความร้อนแล้วก็แอร์นะครับนะ ในโรงงานอุตสาหกรรม to power battery นะครับ ในการชาร์จแบตเตอรี่ We can use wind power นะครับ to run home and communities นะครับ เราสามารถใช้พลังงานน้ำพลังงานลมนะครับ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อที่จะrun homes นะครับ ก็คือ สำหรับการประกอบการนะครับนะ ทุกๆอย่างที่ใช้กระแสไฟฟ้าในบ้านและก็ในชุมชนนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเปลี่ยนเสียงดีกว่า ก็คือ in the picture we can see นะครับ ในภาพหน้าที่ 35 ซึ่งเรากำลังจะเรียนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราเรียนหน้า 34 อยู่ ก็สามารถเห็น wind farm คำว่า wind farm นะครับ แปลว่าฟาร์มที่ใช้พลังงานลมนะครับนะในการผลิตกระแสไฟฟ้าต่างๆ หรือใช้ในการปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในฟาร์มนะครับเขาเรียกว่า wind farm ส่วน wind turbine นะครับ wind turbine แปลว่ากังหันลมนะครับนะ หรือจะเรียกว่า windmill ก็ได้นะครับนะก็แปลว่ากังหันลมเหมือนกันนะครับนะ ส่วนประกอบของการกังหันลมนะครับ ก็จะมี ศัพท์อื่นด้วยนะครับนะ เช่นคำว่า slim tower นะครับ slim tower ไม่ได้แปลว่าตึกผอมนะตึกเพรียวนะครับ แต่แปลว่า ก้านหมุนนะครับนะก้านหมุนของ wind turbine นะครับ ก้านหมุนของกังหันลมนะครับ ในการหมุน นะครับ ให้เกิดพลังงานนั่นเองเรียกว่า slim tower นะครับ ส่วน rotor blade นะครับก็สามารถเจอได้นะครับในหน้า 35 ซึ่งเป็นส่วนประกอบของกังหันลมนั่นเองนะครับ ก็คือใบพัดนั่นเองนะครับนะ ใบพัดในการหมุนกังหันลมนะครับ ก็เรียกว่า rotor blade โอเคนะครับคำศัพท์เหล่านี้เดี๋ยวแปลให้อีกทีหนึ่งนะครับนะ fossil fuel นะครับก็คือ พลังงานนะครับที่เกิดจากซากพืชซากสัตว์นะครับ ที่ทับถมกันอยู่หลายล้านปีนะครับนะก็เรียก fossil fuel generate power นะครับ แปลว่าผลิตพลังงานนะครับ generate แปลว่าผลิตนะครับ หรือ produce ความหมายเดียวกัน wind power นะครับ ก็คือพลังงานลม wind farm เหมือนที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ wind farm ก็คือฟาร์มที่ใช้พลังงานลมนะครับ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าต่างๆ Nuclear Power Station นะครับ สถานีผลิตนิวเคลียร์ พลังงานนิวเคลียร์ Alternative form of energy นะครับ ก็คือพลังงาน ทางเลือกนะครับนะ Alternative form of energy นะครับ Wind turbine นะครับ นี่ก็คือกังหันลมนั่นเองเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ หรือ windmill นะครับ แปลเหมือนกัน Slim Tower นะครับอธิบายให้ฟังแล้วนะครับเมื่อกี้ ส่วน unoccupied site unoccupied site นะครับ แปลว่าพื้นที่ว่างเปล่านะครับนะ พื้นที่ว่างเปล่า ส่วน monitor wind direction นะครับ ก็แปลว่าเครื่องผลิตพลังงานลมนั่นเองนะครับนะ เครื่องผลิตพลังงานลม เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าที่ใช้พลังงานลมต้องแปลอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ ระบบเสียงดังฟังชัดใช้ได้เลยนะครับ จบหน้าที่ 34 ไปต่อหน้าที่ 35 กันต่อเลยครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ